เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้จะพาไปดูปรากฏการณ์แปลกๆไม่รู้ว่าหลายคนอาจจะเอาไปข้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือไม่เอออันนี้ก็ไม่แน่ใจบางคนก็
ค่ะ ที่ไหนคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมเมื่อเช้าเนี่ยตอนเวลาประมาณเจ็ดโมงเหนือน่านฟ้าของจังหวัดเชียงใหม่มันเกิดปรากฏการณ์ที่ต้องใช้คำว่าหลายคนถ้าไม่คุ้นชินเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นปรากฏการณ์ประหลาดเลยนะ
อา อืม เหรอ?
เห็นลูกไฟอยู่บนท้องฟ้าคุณผู้ชม
ค่ะ
ให้ไปดูภาพกันก่อนว่าลูกไฟที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมเคยเห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกันคุณผู้ชมฮะ
อา
นี่ครับ
โอ
คุณผู้ชม
้ คือปกติเนี่ย ถ้าเกิดลักษณะเหมือนแบบเป็นท้องฟ้าแล้วมีเป็นหาง ๆ มักจะเป็นแบบสีขาว
ครับ
อา แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบสีออกไปทางลูกไฟ เอาจริงๆ
เออ
ดิฉันก็ไม่เคยเห็น แต่พอมันมา
เนี่ยเนี่ยแบบนี้เห็นไหมคุณผู้ชม
มัน มันปรากฏอยู่ที่เชียงใหม่นี่คน เกิดอะไรขึ้น?
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนราวๆเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาครับนี่เป็นภาพที่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
ค่ะ
แล้วก็มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วก็ตั้งคำถามมากมายว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงรุ่งอรุณยามเช้าที่จังหวัดเชียงใหม่แบบนี้มันจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือไม่อย่างไรหรือว่ามันคือปรากฏการณ์อะไรใครรู้ช่วยตอบคำถามให้ดีเพราะว่าเขาเห็นปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันแช่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยคุณไหนแน่
ค่ะ
เกือบเกือบห้านาทีนะ
ก็ถือว่านานนะคะ
นานนะครับมันก็เลยสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้คนที่พบเห็นจริงๆก็เอาภาพนี้ไปแชร์ลงในโซเชียลกันอย่างคึกคัก
อืม ต้องถามผู้เชี่ยวชาญไหมล่ะ?
แล้ว คือมันต้องถามผู้เชี่ยวชาญแหละคือถ้าถามคนที่เขาไม่รู้เนี่ยว่ามันคืออะไรเนี่ยก็อาจจะคิดไปได้ว่าเอ๊ะมันคือดาวตกไหมดาวหางหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ประหลาดเหนือธรรมชาติอะไรเกิดขึ้น
อืม แล้วคนไทยอะนะ เรื่องของลางสังหรณ์ ใช่ไหมคะ
ครับ
มาเกิดขึ้นก่อนที่ประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลง กำลังจะเลือกตั้งพอดี เป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
เอ อ ใช่อ่าอ่ะทีนี้ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญและคุณผู้ชมคุณหน่อยแน่
ค่ะ ค่ะ
นักวิชาการด้านดาราศาสตร์จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับหรือว่าสถาบันนฤทธิ์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันมีคำอธิบายมันคือปรากฏการณ์ควบแน่นของเครื่องบินหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า contrail
ค่ะ
หรือภาษาไทยพูดกันง่ายๆเมฆหางเครื่องบินนั่นเองคุณผู้ชมที่มันสะท้อนแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็เลยเกิดภาพคล้ายกับลูกไฟเกิดขึ้นบ่อยในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอากาศด้านบนเนี่ยยังคงเย็นจัดปกติเนี่ยเราจะเห็นลักษณะไอ้เส้นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเส้นขาวๆไงพาดผ่านท้องฟ้ามันเกิดขึ้นจากไอน้ำและไอเสียร้อนนะครับจากเครื่องบินเนี่ยมันเกิดการสันดาปกันและพอมันมาเจอกับอากาศที่เย็นขึ้นมันก็เลยเกิดลักษณะเป็นแบบเนี้ยมันเป็นหางยาวๆแบบนี้เนี่ยคืออย่างต้องเข้าใจก่อนนะว่าไอ้ข้างบนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม
ด้านบนที่เครื่องบินมันบินขึ้นไปเนี่ยมันสูงกว่าพื้นด้านล่างเนี่ยกว่าสิบกิโลเมตรนะ
คือมันไกลค่ะ คือถ้าไปอยู่ตรงด้านบนเนี่ย
ใช่
ระยะทางมันน่าจะยาวพอสมควร แต่พอเรามองจากพื้นดินเนี่ย
ใช่
เราก็จะเห็นว่ามันเป็นทางยาว พอคุณบอกว่ามันเป็นลักษณะคล้ายกับเวลาที่พาดผ่านท้องฟ้าแล้วบอกเมฆหางเครื่องบิน
อ่า
อันนี้เข้าใจเลยเพราะว่าเราจะเห็นได้บ่อยๆนะ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ไม่ได้แค่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ประเด็นมันคือพอมันเป็นสีออกไปทางส้มๆทองๆนี่แหละ ก็เลยทำให้ตกใจว่าทำไมมันเป็นลูกไฟ
อ่า คือถามว่าทำไมมันถึงเป็นส้มๆทองๆเนี่ยทางสถาบันวิจัยนาราศาสตร์เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าคือถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงรุ่งเช้าหรือว่าตอนช่วงหัวค่ำเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะไปสะท้อนแสงอาทิตย์ไงมันก็เลยเกิดเป็นสีส้มๆแดงๆแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องตื่นตกใจกันไปคุณผู้ชมเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้นะครับ
อ๋อ อา ค่ะ อะ คุณผู้ชมก็มาไขข้อข้องใจกันหน่อยนะ
ใช
สำหรับชาว่เชียงใหม่นะคะ คุณผู้ชม